ขุดสมบัติเก่า ภาพเริ่มต้นด้วยภาพเก่าๆ ซีดๆ ของบ้านไม้เก่าๆ ทรุดโทรมในชนบท เสียงบรรยาย เสียงทุ้ม นุ่ม มีความลึกลับ บ้านเก่าหลังนี้ถูกทิ้งร้างมานานนับสิบปี ว่ากันว่ามีความลับซ่อนอยู่ ภาพสลับไปที่ภาพของชายหนุ่ม ชื่อสมมุติต้นกำลังยืนมองบ้านด้วยความสนใจ เสียงบรรยาย ต้น ชายหนุ่มผู้หลงใหลในประวัติศาสตร์ ตัดสินใจที่จะซื้อบ้านหลังนี้ ด้วยความหวังที่จะค้นพบเรื่องราวที่ถูกลืมเลือนไป ภาพต้นกำลังถือพลั่ว ขุดดินในสวนหลังบ้านอย่างตั้งใจ เสียงบรรยาย วันแล้ววันเล่า ต้นขุดค้นไปทั่วบริเวณ เขาเชื่อว่าสมบัติเก่าแก่อาจถูกฝังอยู่ใต้ผืนดินนี้ ภาพซูมไปที่พลั่วที่กระทบกับวัตถุแข็งๆ เสียง แก้ง ภาพต้นก้มลงมองด้วยความตื่นเต้น เสียงบรรยาย ในที่สุดเขาก็พบอะไรบางอย่าง ภาพต้นค่อยๆ ขุดดินรอบๆวัตถุนั้นอย่างระมัดระวัง เสียงบรรยาย มันคือกล่องไม้เก่าผุพัง ภาพต้นเปิดกล่องไม้ ภายในมีเครื่องประดับโบราณ เล่มบันทึกเก่าๆ และเหรียญกาสาบ เสียงบรรยาย ภายในบรรจุสมบัติเก่าแก่ล้ำค่า แต่ที่สำคัญกว่านั้น คือเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ในเล่มบันทึก ภาพซูมไปที่หน้ากระดาษในเล่มบันทึกที่มีลายมือเขียนด้วยหมึกซีดๆ เสียงบรรยาย เรื่องราวของความรัก ความสูญเสีย และความกล้าหาญที่ถูกซ่อนไว้ในบ้านหลังนี้ ภาพต้นนั่งอ่านเล่มบันทึกด้วยสีหน้าอิ่มเอมใจ เสียงบรรยาย สมบัติที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของสิ่งของ แต่อยู่ที่เรื่องราวที่มันบอกเล่า เรื่องราวที่ทำให้เราเข้าใจอดีต และมองเห็นคุณค่าของปัจจุบัน ภาพค่อยๆเฟดออกไปที่ภาพบ้านไม้เก่าที่ดูสวยงามขึ้นเล็กน้อยจากการดูแลของต้น เสียงบรรยาย บ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นแค่บ้านเก่าอีกต่อไป มันคือประตูสู่ความทรงจำและสมบัติล้ำค่าที่ถูกค้นพบจากความตั้งใจที่จะขุดสมบัติเก่า ภาพจบด้วยโลโก้รายการหรือชื่อช่อง